วันที่ 20 กันยายนนี้นะครับ อีกประมาณ 2 สัปดาห์เฟดคาดการณ์จะขึ้นดอกเบี้ย 0.75% นะครับ คาดว่าน่าจะมีผลกับทองนะครับ และก็น่าจะสอดคล้องกับทางกราฟเทคนิคค่อนข้างที่จะมากนะครับ มองว่าทองน่าจะกลับกลายเป็นขาลงครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันพุธที่ 7 เดือนกันยายน 2565 นะครับ ทองคำในรายสัปดาห์ได้ลงมาตามแนวรับของทีมเทพพยากรณ์เรียบร้อยนะครับ คิดว่าไม่น่าจะพลาดบริเวณ กรอบเส้นสีน้ำเงินบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมฮะ บริเวณนี้นะครับเห็นไหมฮะ มีแนวต้านบริเวณเส้นสีขาวนะครับ มีแนวรับอยู่บริเวณเส้นสีแดงนะครับ มองว่าสัปดาห์นี้นะฮะสวยมากนะครับที่คุณทองคำน่าจะลงมาทดสอบที่ 1,677 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ และคิดว่า เมื่อถึง 1,677 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ น่าจะมีแรงซื้อกลับไปทำ technical rebound ขึ้นไปได้นะครับ เพราะ บริเวณนี้เป็นแนวรับที่สำคัญนะครับ ส่วนราย day นั้นนะครับเมื่อวานคุณทองคำได้ขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ 1,726 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ เมื่อวานนี้นะฮะและ ได้ปิดไส้แบบนี้นี่ไม่สวยเลยครับเป็นแบบ Shooting Star นะครับ เห็นนะครับ เป็นแบบ Shooting Star ซึ่งลักษณะตามแท่งเทียนแบบนี้มองว่าเป็นเทรนด์ขาลงครับ และวันนี้นั้นคุณทองคำได้ลงมาทดสอบที่บริเวณ 1,693 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ ตอนนี้คุณทองคำได้มาลงทดสอบที่แนวรับ บริเวณ ริมสามเหลี่ยมพอดีเป๊ะนะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญนะครับ บริเวณกรอบสีฟ้านะครับ วันนี้นะครับถ้าเกิดว่า คุณทองคำ หลุดบริเวณเส้นขาวนี้เมื่อไหร่นะครับ ก็บ่งบอกว่าทองคำน่าจะหลุดและกลับกลายเป็นขาลงได้เลยนะครับ เรามาดู indicator กันบ้างนะครับ ดูทั้ง RSI และ Stochastic และ MACD นะครับ ตอนนี้นั้น RSI นะครับ เป็นลักษณะของการ Convergence นะครับ Stochastic ก็เช่นเดียวกัน เป็นสัญญาณของ Convergence นะครับ ส่วน Momentum นะครับ ก็เป็นแบบ Bearish Momentum นะครับ ทั้ง RSI Stochastic และ MACD นะครับ มองว่าคุณทองคำในวันนี้ถ้าเกิดปิดหลุดเส้นขาวบริเวณนี้ลงมาได้ มองว่าทองคำน่าจะอยู่ในขาลงครับ เรามาดูทองคำในราย 4 ชั่วโมงกันบ้างนะครับ ทองคำเนี่ยครับ ถ้าเกิดดูดีๆนะครับ จะเป็นลักษณะของการ sideway down นะครับ ยังไม่ผ่านต้านบริเวณเส้นเหลืองนี้สักครั้งเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ยังไม่เคยผ่านกรอบแนวต้านเส้นเหลืองด้านบนได้เลยสักครั้งนะครับ ตั้งแต่วันที่ 11 เดือน 8 นะครับ เห็นนะฮะ ตั้งแต่วันที่ 11 เดือน 8 2022 นะครับ ไม่เคยผ่านได้เลยนะครับ สักครั้งเดียวนะฮะ มองว่าทองคำนะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้หลุดบริเวณ 1,685 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ บริเวณนี้นะฮะเป็นแนวรับในราย 4 ชั่วโมง ถ้าเกิดคุณทองคำไม่สามารถยืนเหนือ 1,685 เหรียญต่อทรอยออนซ์ไปได้นะครับ มองว่าทองคำนะครับน่าจะมีอาการหลุดนะครับ หรือกลับกลายเป็นขาลงอย่างชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้นักลงทุนท่านอื่นได้เข้ามาชมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ